พี่บอมมาเล่นที่เขาจุดใต้เพื่อนแต่นั้น
เอาไปบอกชาวบ้านแกแรงสงไทย
เออ
ไปไอเราเรียบร้อย
เอาเติ้นเอาเติ้นเติ้นเติ้นปิดท้ายกลุ่มเรา
เอาเอาเดี๋ยวมานี่
โอ้โหเอาเอา
เอาเลย
นั่นกางเกงเหี่ยวได้ไหม
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
ไม่
ลูกไปไม่เจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บตัว
อ๋ออ่ะเจ็บตัวกางเกง
ไม่บอกให้ไปตัง
ไม่กัน
อ๋อ
ไม่
แบบว่ามันมันได้มันได้แบบ
มันติดมันติด
ความชื้นอายุอ่
ว่าได้ยินเลย
ถึงใส่ต้องเอาม้วนหน้าไปหาพี่บ่าวอ่ะกันรับเลย
า
มันไปเองมันเหรอ
เอออ๋อได้ มันมีชีวิตเหรอ
อ่า
มาแล้วแหละมาแล้วแหละตัวซับสิ
มันเจอเขานั่งกันไหมเนาะ
พี่บ่าวพี่บ่าวเล่นเจเล่นเล่นคนพลัง
แรงนะ
เล่นได้
น้องแจ้วมาน้องแจ้ว
ว่า
เล่นเออ
คือ
เราเล่นเจเล่นคนพลัง
ที่ อ่าผมนี่ที่จริงอายุแก่กว่ากลุ่มเบื่อนเบื่อนเขาไล่ปีแล้วนะเขาเรียกว่าพี่บ่าว
ขึ้นด้วยความเศร้าเลย
เขาเรียกว่าพี่บ่าว
โอ้ของวัวเราอย่างวัวอย่างวัวห้วยห้วย
มันไม่เล่งอายุ
ซึ่งอันนี้ซึ่งอันนี้ วันนี้อัน กรอบคลิปแล้ววันนี้
ฮะ
อ๋อเหรอ
อ้าว
กรอบคลิปแล้วครับ
วันนี้
อ้าว
Birthday to you
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้
ไม่ไม่เรา ไม่ใจว่าเราว่า
แต่ว่าเขา
โอกาสที่พบกันในปีนี้
กรอบคลิป เดือนเดือนพฤษภานี่กรอบคลิปแล้ว
ไม่ เจง happy birthday ว่าเป็นว่าปีนี้มาพบในปีหกสิบนะ
เออมัน
Happy birthday to
จำได้จำได้จำได้
ไม่ได้แลกเรื่องอายุขึ้นมา
you Happy birthday Happy birthday
ที่แรกเรื่องอายุขึ้นมาว่า อกคนอกสิบปีอันนั่นจะได้เลย
ครับ อ๋อ
ซึ่งอันนี้กลุ่มเพื่อนที่ว่าอยู่ในความประทับใจที่โยนก็คือเพื่อนกลุ่มนี้
อืม
เพื่อนกลุ่มนี้แปลว่าเรามีโอกาสได้พบกันมั่งไม่ได้พบกันมั่งก็ ช่วงที่ทุกคนเข้มข้นทุกคนก็อาจจะแยกกันไปแต่ว่า ก็อยู่ในความทรงจำอยู่เยอะเลยเป็นเพื่อนกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญในในความรู้สึกกันนะ
ครับ
เราลองคิดเลยว่าเวลาเรามาพบกันนั้น เราเราให้คำตอบไม่ได้ว่าเรามาพบกันไร คือไม่รู้เรามาพบกันไรเราเออเราไม่มาก็ได้
เรายากมาก
อ่าแต่ว่าเรายากมาก
พ่อมองไม่เห็น
ซึ่งนี่การมาของแต่ละคนนั้นไม่ไม่เป็นล็อกแน่นอนตายตัวไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมาคือไม่ถึงว่า
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปท้ายที่ผมหนังหนังผมหนังถึงเล่ผมเลย ไม่ไปเล่แบบหนังคือทะเล
อีไม่มาก็ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมอีไม่มาก็ไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่าทุกคนก็
เห็น
ก็ยากมาก
ไม่เมื่อกี้ไม่เห็น
นะทุกคนก็ยากมาก
อ๋อ
เออช่วงที่เราช่วงที่เราพบกันไม่ไม่ไทยเรื่องว่าแต่ละคนนั้น
หนังตรงหัวเขา
ก็อยู่ในภาวะอยู่ในภาวะแต่ละแต่ละคนอย่างอ่อนแออยู่นะ
สวัสดีครับ
คือไม่ได้มีใครมีอิทธิพลกับใคร
ครับผม
แต่ว่าหลังจากที่เราหลังจากที่เราแข่งตัวขึ้นมาแล้วหลังจากที่เราแข็งมาแล้ว
อ๋อครับพี่ว่าพี่มั่ง ได้รางวัลรางวัลไม่ต้องเข้าเลย
สร้างสร้างตัวตนได้แล้ว
ได้ได้รางวัลไม่ได้รางวัลไม่ต้องเข้าเลยนะ
ถ้าว่าเราไปทำเราไปสร้างกลุ่มเบือนนี่ เราไปสร้างกลุ่มเบือนนี่เราก้็
อ๋อได
เราไม่เก่ง
เราก็จะมันจะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งคือบางทีมันจะเป็นเป็นกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในระยะที่เราสร้างตัวตนได้แล้ว
อ๋อได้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  เออเสียดายนะ
เราอาจจะเป็น center เราอาจจะเป็นตัวดูด
อื ม
หรือเราอาจจะเราอาจจะเป็นตัวทุกดูด
จะ
แล้วก็แล้วแต่นะแต่ว่ากลุ่มเพื่อนที่เราพบกันในช่วงที่เราอ่อนแอนี่ต่างคนต่างดูดกัน
จะ
ต่างคนต่างดูดไม่มีใครมีอิทธิพล
นี่มันพูด
กับใคร
เออ
มันจะเป็นเสียงดัง
ที่สำคัญก็คือว่าเราค่อนข้างโชคดีที่เรามาพบกันแล้วก็
เออ
ทำให้เราเกาะกลุ่ม
ใช่ใช่ใช่มันมัน
คือไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยที่เขาเรียกว่าคงที่เขาเรียกว่ามีพลังมีพลัง
อืม
ทำให้แต่ละคนนั้น
อืม
ไปได้ตลอดรอดคว้าง เออที่จริงการการพบกันของแต่การพบกัน ของกลุ่มมันนะ เราก็ กลุ่มเล็กๆเป็นกลุ่มเล็กๆซึ่งนี่ มาวันนี้
แรกแต่ไหนบอก
มาวันนี้ มีนิเวศของร่าง นิเวศของเราของร่างจะเป็นตัวดูด เราว่าเป็นการพบกันครั้งแรกใน ในรอบ กี่ปีนะ
สามสิบห้า
สามสิบว่าเอ่อสามสิบว่าปีครับ
ปี
สามสิบห้า
สามสิบว่าปีไม่ถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่เราแยกกันก็
อ่าพอดี
เล่นบูมา
ครับผม
ก็จะไม่พบกันอีกเลย
ต้องต้องต้องนึงต้องตูน
นะครับ อืม
เล่นบูมา
ฮะ
ครับผม
เป็นหมูของวุฒิสัง
ต้อง
ไม่ต้อง
ทอง
ต้องซ้อมเลยต้องซ้อมเลยเอ็ด
เอออันนั้นมึงดังเก๋ๆบูมา
ไม่ก็คนแรงอยู่ข้างๆดูผม
ต้องซ้อม
อ่า
ผมไม่ได้แรง
ซึ่งนี่ก็
คนคนเดียวเขายืนเขา
ก็โดย โดยโดยความรู้สึกนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ
เขายืนจับเขายืนจับกลุ่มอยู่เขาแรงเนาะ
มันจะมีกลุ่มเพื่อนในห้อง
ครับผม
ในห้องปกรรุ้ง
อ่าก็คิดถึงกันอยู่
ไม่
อ่
ทุกคน
ผมไม่ต้องใจใจ
อยากพบ
าก็
เดิมเงียบ
ด้วย
เราก็เอามาเราก็เอารูปถ่ายมาเช็คกันแล้วว่าเคยนึกชื่อเคยออกมั่งใช่ไหม
เงียบ เขาเขาคุยกับ
ก็ได้เกือบครบแล้ว
เขาเขาอะไรก็ไม่รู้สิเขาถามอยู่นะสองคนข้างๆอ่ะ
เอ็นเอ็นนิเวศรวบรวมอ่ารวบรวมได้สามสิบเก้าคนแล้ว ก็นี่บางคนเราอามันอาจจะให้ไปจากความทรงจำแล้วนะแต่ว่าคิดว่าเออมันน่าจะดีนะว่าถ้าว่าเราได้ร่วมร่วมกันมาแล้วในช่วงที่เราแก่ๆแล้วมันจะ
ข่าวใหญ่ อื ม มันเลย ครับ
ก็ว่าการได้ระลึกความทรงจำมันมันเป็นพลังอย่างนึงคือทำให้เราหยุดยุ่งอยู่กับโลกนี้ก็ว่าถ้าว่าเมื่อไม่มีคนอื่นแล้วเราก็ไม่มีความสำคัญ
เคยอ่ะ เกิดอะไรนะ
จังไม่เหงานะ
อ่า อ่า ซึ่งนี่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากอยากพูดก็คือเรื่องเจ้าบ้าน คือไม่ไม่ถึงว่าตอนที่เรามานั้นมีบางคนมาขับรถมาจาก
เคยอ่ะเคยได้กินเหล้ามาเรื่องนึงไปไม่ทันเนี่ย
เอ่ออะไรอะ
แล้วน้อง
บางบัวทอง
เอาบางบัวโตกัน
อืม บางคนก็ขึ้นรถไฟมาจาก
อ๋อ อ๋อ
หลักที่
เอ่อราชบุรี
อ๋อ แล้วเขาเรียกแท็กมาตรงห้าเลยเลยไปไม่ทันเลยนะ
บางคนก็มาจากสตูล ก็ไม่ถึงว่ามาพบกันที่ชุมพรมีแอลเป็นมีแอลเป็น center อยู่แม้ว่าเจ้าบ้านไม่ได้
เดี๋ยวถูกต้องถูกต้อง อืม
แม้ว่าเจ้าบ้านไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เป็นตัวเรือนแต่ว่าเจ้าบ้านก็มีภาระอยู่พอสมควรในการประสานกับเพื่อนเพื่อนเห็นว่าเครียดกันอยู่จัง
ได้ได้
ซึ่งอันนี้ เอ่อเจ้าบ้านนั้น
นี่ตลอดน้องเสียตายเลยเนาะ
จ้ะ
คือ
ไปไม่ได้มาเล่น
อืม
ที่จริงแล้วเราก็เราก็ไม่ได้ คือสำหรับผมมันก็เราไม่ได้พบกันบ่อยหลังจากที่เราแยกกันแล้วนะแต่ว่าก็ยังจำได้ พี่ยังเก็บกลอนอกหักไว้อยู่เลย
เออเสียดายเนี่ย
เอ อเขียนโดยไอ้ภาษาโฟนิติกเรียบร้อยอืม
เออไปเอลเอลเอลจำได้ใช่ไหม
อ่าพี่จะจำได้พี่จะจำได้อืม
แต่จำจำจำไม่ได้เลยว่าคิดอะไรบ้าง
อ๋อใช่อ่ะ
นี่
อืม
ในเป้ตันยังโหดินในโน้ตยังไม่ใหญ่เปิ้ลแล่ตา
เอ่อ
เดี๋ยวไปปลอมชื่อ
แต่ว่าแคว้นแคว้นแอลนี่พี่ป้อมนี่เขาเป็นเขาแบบว่าเขาเป็นคนเงียบๆนะเขาเป็นคนเงียบๆพี่ก็รู้
ครับ ครับ
พี่ก็ได้พบได้รู้จักเขามานานแล้วแหละตั้งแต่
เออผมมันติดมาที่ก็เรียกจุ่มด้วยไง
ตั้งแต่แอลเป็นตัวเป็นตนนู่นเลยนะ
อ๋อยังไม่ได้หุ่นใช่ไหมไม่ใช่เป็นหุ่นใช่ไหม
นั่น
อ๋อเป็นตัวเป็นตนแล้วใช่ไหม
เป็นต้นต้นแต่ว่าจริงๆแล้วอัน ก็ไม่ค่อยได้คุย นะ ไม่ไม่ค่อยได้คุยมาแต่ละครั้งนั้นมาแต่ละครั้งนั้น
ครับ
ก็พี่ก็บ่นเยอะเลยว่าเออแอลมันมามาหรือไม่แต่ว่าแอลก็มีครอบครัวซึ่งนี่ก็กริ่งใจพี่ป้อม นะกริ่งใจพี่ป้อมว่า แต่ว่าเอ่อพอเรามาพบกันนะ พอเรามาพบกันและขึ้นก็ได้ร้องเพลงกัน
ถึงผมถ้าไม่ได้ไป เลย
ได้ร้องเพลงก็เออ
แต่เจ้าบ้านลองมาว่าเพื่อนนั้นไม่ปือเราสบายใจ
เออก็
คือผมมัน
ไอ้กำไอ้กำแพงความรู้สึกอะไรมัน
เราไม่ได้ไปไม่ใช่คิดไรแล้วคือผมอยู่ชุมพรเลยเลย
หลายอย่างมันจะออกไปเลยว่า เออเราเราก็มีความรู้สึกว่า
นั่นเลย
เราไม่กันปีป้อมออกไป
โตกตอง
ไปอยู่ในฐานะคนที่ต้องเกรงใจได้แบบเนี้ยเราก็สามารถรับขึ้นมารับกันมาได้ง่ายๆแต่ว่าคือแรกๆกันเราอาจจะเกรงใจกันบ้างแต่ว่าเมื่อ
ผมก็ติดพนัน ผมไปร่วมพ้น บุญกันกับชุมพร ร่วมพ้นของ
เมื่อพบกันแล้วมัน
ขึ้น
ไอ้ไอ้
วันหลังๆไม่เกรงใจเลยวะ
โรงเรียน
ไอ้ต่อไปกับกำแพงมันค่อยๆทุกทุกนั้นออกไปเอง
กับโรงเรียน แต่ไม่ได้พบกันซ้ำ
อ่า
เลยนะ
ต้องไปว่าพบกันพบกันที่ตั้งที่
ซึ่งก็เห็นด้วยเลยเห็นด้วยก็ กดเลยกดเลย
แม่ไม่นอน
เอ่อ
อะไร
กดเลยว่าเออเราเราลองร่วมห้อง
พบกันที่ชุมพรมาโมมาจากกาญจนบุรีมาจาก
ห้อง กกรรุ่งกัน
เมื่อเมน
กรุงเทพ
ร่วม
พอมาชุมพรถึงเราจากสงขลา
ลูกงู
ต้องรวมทำเต็มมู
ไม่เห็นหมู
แล้ว
หมูตัวไหนอะหมูตัวนี้หรือหมูตัวโน้น
ยินดียินดี
นู่เมน
นั่น
อ๋อ
เลย
เออไอไอ
หมูสามตัวเห็นไหม
ก็แล้วก็ว่ากันนะ
เออไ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 อปีต่อต่อไปเรายับขึ้นมายับขึ้นมายับขึ้นมาแต่
หมูสามตัว อ่าอ่า
การ
ว่าเราสามารถอี
กำลังใหญ่กับรอคิวอาบน้ำด้วย
อีร่วมกันได้มากแค่ไหนก็ไม่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะแต่ว่าประเด็นก็คือว่า
ถึงเครื่องรถลบบ้านนะครับ รวมพ้นกันเลยขึ้น
เรามีโอกาสได้ร่วมกัน
อ่าใช่ใช่
อ่า
ถึงผมว่า
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
อย่างน้อยคุ้มกันอย่างน้อยต้องคุ้มนะเนี่ย
นั่นแหละ
ครับแม่
ติดติดตัว
เอาไปเลย
โตตองโตตอง
ปีปอม ก็